สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาอยู่กับเกมแนว RPG ออกใหม่น่าเล่นที่กำลังจะวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แต่ละเกมน่าเล่นมากๆ จะมีเกมอะไรบ้างนั้นไปดูกัน มากันที่เกมแรก Alabaster Dawn เกมแนว action rpg ที่มาในกราฟิกสไตล์ Pixel Art มีระบบการต่อสู้ที่ล้ำลึกและน่าดึงดูด ปริศนาที่ท้าทายพร้อมทั้งเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นภายในโลกใบนี้ มันจะเต็มไปด้วยความลับและสถานที่ต่างๆ มากมายให้ผู้เล่นได้สำรวจ เรื่องราวในเกมนั้นเกิดขึ้นเมื่อ The Shadow of Nyx นั้นพังทลายลง ทำให้โลกทั้งใบนั้นกลายเป็นดินแดนรกร้าง เหล่าทวยเทพและผู้คนที่ศรัทธานั้นก็หายตัวไป เราจะได้รับบทเป็นจูโน่ผู้ซึ่งถูกเลือกจากกลุ่มนอกคอกที่ตื่นขึ้นมาเพื่อทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือการนำทุกสิ่งกลับมายังโลกใบนี้ รูปแบบการต่อสู้นั้นได้รับแรงบันดาลใจจาก Devil May Cry Kingdom Hearts และ Cross Code รวมถึงระบบต่างๆ มากมายที่อัดแน่นอยู่ภายในตัวเกม กำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า Arisen Force Vonimir เกมแนว action rpg Beat 'em Up ที่มีงานกราฟิกสไตล์ Pixel Art ความละเอียดสูงที่สวยงาม ผสมผสานกับเรื่องราวการผจญภัยของเกม RPG ที่น่าดึงดูด และสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้แก่ผู้เล่น พร้อมทั้งการต่อสู้ในแอคชั่นสุดเท่ setting ของเกมจะอยู่ในโลกที่เรียกว่า Middle Earth ผู้เล่นจะได้สำรวจ ผจญภัย และก็คัดเลือกเพื่อนร่วมทีม ต่อสู้กับศัตรู และก็ค้นหาความลับของโลก กำหนดทิศทางของอนาคต และสร้างตำนานของตัวคุณเอง ในเกมจะมีองค์ประกอบต่างๆของเกม RPG ครบถ้วน ร้านค้า ร้านเหล้า ร้านตีเหล็ก โรงแรม และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า Atelier Yumia: The Alchemist of Memories and the Envision Land ตัวเกมจะมาในแนว JRPG Hack and Slash ซึ่งเรื่องราวในภาคนี้นั้นเกี่ยวกับความทรงจำ การสำรวจพื้นที่ การรวบรวมวัสดุและอุปกรณ์ไอเทมสังเคราะห์ ไอเทมที่จะสร้างขึ้นมาเป็นกุญแจสำคัญในการดำเนินเรื่องราว และสามารถนำมันไปใช้ในการต่อสู้ และการสำรวจได้อีกด้วย เราจะได้รับบทเป็นยูเมียที่ออกเดินทางเผชิญหน้ากับความทรงจำที่ไม่แน่ชัดในดินแดนอันกว้างใหญ่ที่ไม่รู้จักบนทวีปแห่งนี้ ผู้เล่นสามารถสร้างเส้นทางของตนเองได้โดยใช้การกระทำและไอเทมต่างๆ มากมาย การต่อสู้จะเป็นแบบเรียลไทม์ในระบบที่ต้องใช้การตัดสินใจในเสี้ยววินาที ซึ่งจะเกี่ยวกับการโจมตี สอง รูปแบบ ผสมผสานกันระหว่างระยะการโจมตีและไอเทม ทำให้การต่อสู้นั้นจะมีกลยุทธ์และลูกเล่นที่หลากหลาย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า Chained Echoes Ashes of Elrond เกม RPG Turn Based ที่มาในกราฟิกสไตล์ Pixel Art ที่สวยงามน่ารัก โดย Ashes of Elrond จะเป็นเนื้อหา DLC อย่างเป็นทางการของ Chained Echoes ซึ่งตัวเกมได้รับคำชื่นชมอย่างมากมาย แน่นอนว่าถ้าคุณชอบ Chained Echoes ก็ไม่ควรพลาด DLC ตัวนี้ ซึ่งเนื้อหาใน DLC ตัวนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่ Chained Echoes จะจบลง มีการเพิ่มเติมตัวละครใหม่ พื้นที่ใหม่ บอสและศัตรูใหม่มากกว่า สี่สิบ ตัว และเพลงใหม่อีก สิบห้า เพลง รวมถึงอุปกรณ์สิ่งของและมินิเกมใหม่กำหนดวางจำหน่ายไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบห้า Demon School เกมแนว Tactical Turn-Based RPG พร้อมกับกราฟิกสไตล์พิกเซลในมุมมองไอโซเมตริก ซึ่งตัวเกมมาในรูปแบบของ tactic แบบใหม่ที่เน้นการเคลื่อนไหวเป็นหลัก เพื่อเอาชนะเหล่าสัตว์ประหลาดในโลกมนุษย์และโลกปีศาจ เราจะได้รับบทเป็นเฟย์ตัวเอกของเรื่อง ร่วมมือกับเพื่อนๆเพื่อต่อกรกับปีศาจไปพร้อมๆกับการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย บนเกาะลึกลับแห่งหนึ่ง ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของเกมผ่านการสนทนาของตัวละครผ่านอวตารขนาดใหญ่พร้อมทั้งภารกิจเสริมอีกมากมาย ในเกมจะมีระบบย้อนกลับเพื่อย้อนการกระทำในระหว่างขั้นตอนการวางแผนและสร้างคอมโบเพื่อโจมตีและกำจัดศัตรู มีตัวละครมากถึง สิบห้า ตัวให้เลือกเล่น สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับพันธมิตรและลดความแข็งแกร่งให้กับศัตรู รวมถึงรูปแบบการโจมตีสร้างความเสียหายแบบคอมโบ และการโจมตีธาตุที่ไม่เหมือนใคร ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า
Journey with allies to face the Archfiend
Dragon Quest วัน and ทู เอช ดี ทู ดี Remake จะมาในรูปแบบของเกม JRPG Turn-Based แบบดั้งเดิม
on an epic adventure.
ที่ได้รับการปรับปรุงกราฟิกขึ้นมาใหม่ ให้ทันสมัยเหมาะเป็นเกม
Memorable encounters,
JRPG ยุคใหม่ โดยกราฟิกสไตล์พิกเซล สองจุดห้า มิติ ที่มีสีสันและแสงเงาสวยงามซึ่งจะมาเป็นแพ็ครวมทั้งภาค
perplexing challenges,
หนึ่ง และภาค สอง โดยจะเป็นเรื่องราวต่อจาก Dragon Quest ภาคสาม
and formidable monsters await.
ที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ตัวเกมยังไม่มีข้อมูลใดๆเปิดเผยออกมาเพิ่มเติม
An iconic R P G
แต่กำหนดวันวางจำหน่าย ภายในปี สองพันยี่สิบห้า
remade in H D two D.
Fate Extra Record เกมแนว RPG เกมแรกของซีรีส์ Fate ซึ่งได้รับการรีเมคมาจากเกมเวอร์ชันดั้งเดิมที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบ โดยได้รับการปรับปรุงใหม่ให้รองรับฮาร์ดแวร์สมัยใหม่ พร้อมทั้งเพิ่มเติมเนื้อหาใหม่ กราฟิกตัวละครที่สวยงามคุณภาพสูง และระบบการต่อสู้ด้วยคำสั่งที่ตื่นเต้นเร้าใจ โดยใช้โครงสร้างของ Deck Building ในการต่อสู้ ทำให้เพิ่มกลยุทธ์และมีความท้าทายในทุกครั้งที่ลงเล่นภายในเกมจะกล่าวถึงแฮกเกอร์ระดับแนวหน้าของโลก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ซึ่งแต่ละคนนั้นสามารถเปลี่ยนวิญญาณให้กลายเป็นสปิริตอนได้ และได้รับเลือกเข้าร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ เหล่า Servant ที่พวกเขาทำสัญญาด้วยนั้นก็คือวิญญาณของวีรบุรุษในตำนาน และบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ซึ่งชื่อจริงนั้นจะถูกปกปิดเอาไว้ และร่วมมือกันกับผู้เข้าแข่งขันเพื่อทำการต่อสู้ร่วมกัน ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า
昨日と変わらない 普通の一
The Hundred Line Last Defense Academy
だったはずだ。
เกมแนว stategy rpg หรือเกม RPG แนววางแผนกลยุทธ์ที่ถูกสร้างขึ้นจากผู้สร้างเดียวกับซีรีส์ดันกันรอนปะ โดยเป็นเรื่องราวของนักเรียน สิบห้า คนที่ได้รับมอบหมายให้ปกป้องโรงเรียนจากเหล่าสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวเป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน ผู้เล่นจะรับบทเป็นทาคุมิซูมิโนะวัยรุ่นที่แสนธรรมดา วันหนึ่งทุกอย่างได้เปลี่ยนไป เมื่อเหล่าสัตว์ประหลาดเข้าโจมตีเมืองและเริ่มสร้างหายนะ สัตว์ประหลาดที่เรียกตัวเองว่าซิเรอิได้ปรากฏขึ้นและเสนอพลังให้กับทาคุมิเพื่อปกป้องคนที่เขารัก รูปแบบการเล่นในเกมจะเป็นการต่อสู้เชิงป้องกัน ใช้ทักษะที่เชี่ยวชาญเฉพาะตัวของนักเรียนแต่ละคนเพื่อเป็นประโยชน์ในการต่อสู้และอยู่รอดได้ครบ หนึ่งร้อย วัน ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบห้า
戦おう。
Lost Hellden เกม action RPG สุดมันในภาพกราฟิกแบบ สาม มิติที่วาดด้วยมือ ซึ่งเกิดจากเทคโนโลยีที่เรียกว่า Deep ทู ดี ได้รับการปรับปรุงแสงและเงาแบบ dynamic และเอฟเฟกต์สภาพอากาศที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผู้เล่นสามารถควบคุมตัวละครที่มีเอกลักษณ์และปรับแต่งได้สูงสุดจำนวน แปด ตัว ระบบการต่อสู้ในเกมจะเป็นแบบผสมผสานระหว่างแอคชั่นและกลยุทธ์สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ เรื่องราวเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าเอรา ผู้คนนั้นถูกผูกมัดอยู่กับบาปทั้ง เจ็ด ประการและต้องต่อสู้กับแรงกระตุ้นของตนเอง ซึ่งหากล้มเหลวนั้นพวกเขาจะกลายเป็นสัตว์ร้ายที่ไร้สติและก้าวร้าว ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นไซเฟล ออกเดินทางทำภารกิจตามหาพี่ชาย ผู้ซึ่งถูกผูกมัดด้วยบาปทั้ง เจ็ด ให้กลับมาอย่างปลอดภัย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า มาริกิ Poison of the Past เกมแนว RPG Turn Based สุดน่ารักที่จะเล่าถึงเรื่องราวในอนาคตอันใกล้ซึ่งมนุษยชาตินั้นสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เนื่องจากถูกโจมตีด้วยพิษจากสัตว์ประหลาดพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งบุกรุกเข้ามาตั้งรกรากก่อกวนกาลเวลาของโลก ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นแซนออกเดินทางในยุคสมัยต่างๆ เพื่อซ่อมแซมกาลเวลาใช้เครื่องมือที่เรียกว่าโครโนแพ็กเพื่อควบคุมและต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่เข้ามารุกรานโลกในอดีต ร่วมกับเบกกี้ แฟง และฟีนิเมล ซึ่งเป็นกลุ่มตัวละครแปลกประหลาดที่มีเวทมนต์เล็กน้อยภายในตัวเกมผู้เล่นจะได้พบกับจักรวาลที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ครอบครัวของเหล่าตัวละครที่น่ารักและเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบเอ็ด มีนา สองพันยี่สิบห้า Parasite Duality Unborn เกมแนว Tactical RPG ภายในเกมผู้เล่นจะเจอกับโลกที่เต็มไปด้วยอันตราย สิ่งมีชีวิตประหลาดออกอาละวาด สภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และเหล่าศัตรูที่เจ้าเล่ห์พร้อมกับกับดักต่างๆ มากมาย ซึ่งต้องใช้พละกำลังและความคิดมากกว่าปกติเพื่อเอาชนะพวกมัน เรื่องราวของวันสิ้นโลกซึ่งถูกปกคลุมด้วยความลึกลับ โลกอันคุ้นเคยกลายเป็นดินแดนที่ไม่รู้จัก ผู้เล่นจะต้องออกเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ สำรวจและค้นพบสิ่งใหม่ๆ พร้อมทั้งยึดครองดินแดนกลับคืนมา ให้กับเศษซากของมนุษยชาติที่ยังหลงเหลืออยู่ในเกมผู้เล่นจะมีสำนักงานใหญ่เปรียบดังแสงสว่างสุดท้ายของมนุษยชาติ ซึ่งคุณจะต้องสร้างและอัปเกรดสิ่งอำนวยความสะดวกเสริมความแข็งแกร่งให้กับฐาน ค้นคว้าและวิจัย เพื่อเปิดเผยความลึกลับของจักรวาล ปรับปรุงกลยุทธ์และสรรหาบุคลากร เพื่อเสริมความแข็งแกร่งทีมของคุณ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า Rune Factory Guardians of Azuma เกมแนว action RPG ผสมการปลูกผักทำฟาร์ม เกมใหม่ล่าสุดจากซีรีส์ Rune Factory คุณจะได้ผจญภัยในฐานะ Earth Dancer เพื่อทำการฟื้นฟูดินแดน ผู้คน และแม้แต่เทพเจ้า ระหว่างทางก็จะต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาด สร้างฟาร์ม สร้างหมู่บ้าน ทำการเกษตรตามฤดูกาล และสร้างสัมพันธ์กับชาวเมืองท้องถิ่นในเรื่องราวที่สนุกสนาน โดยในเกมจะกล่าวถึงผู้พิทักษ์ของอาซุมะ ดินแดนทางทิศตะวันออกที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน กับเรื่องราวของ Earth Dancer ผู้มีพลังในการต่อสู้และฟื้นฟูความเสื่อมโทรมที่มันกระจัดกระจายไปทั่วทั้งดินแดนอาซุมะ และในภาคนี้ก็ยังมีอาวุธใหม่ๆ ธนูและเครื่องรางใหม่ๆ เพื่อใช้ชำระล้างผืนดิน และแก้ไขโรคระบาด ในภาคนี้คุณจะเลือกเป็นตัวละครหญิงหรือชายก็ได้ จากนั้นก็เลือกเป็นเพื่อนหรือโรแมนต์กับผู้สมัครที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ตัวละครจะมีเสียงพากย์ที่ครบถ้วน รวมถึงเหล่าเพื่อนใหม่ของคุณนั้นจะสามารถนำมาช่วยในการต่อสู้ได้ด้วย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า
My life force is
Suikoden วัน and ทู เอช ดี Remaster Jade Rune and Dunan Unification Wars เกม JRPG ชื่อดังในตำนาน มาในกราฟิกสไตล์ Pixel Art สอง มิติเช่นเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือนำมา remaster ใหม่ให้ภาพคมชัดในรูปแบบของ เอช ดี เรื่องราวในภาคหนึ่งนั้นจะเกี่ยวกับวีรบุรุษที่ครั้งหนึ่งเคยโด่งดัง แต่กลับกลายมาเป็นเผด็จการที่หัวรุนแรงทำให้จักรวรรดิล่มสลายลง กองกำลังปลดปล่อยกำลังลุกขึ้นต่อต้านการปกครองที่กดขี่ เราจึงเดินทางรวบรวมพรรคพวก หนึ่งร้อยแปด คนเพื่อลุกขึ้นสู้และเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในครั้งนี้และในภาคที่ สอง จะเป็นเรื่องราวของโจวี่สมาชิกของกองกำลังเยาวชนยูนิคอร์นซึ่งเข้าร่วมในสงครามการต่อสู้แบ่งแยกดินแดนระหว่างสองอาณาจักร ฉากหลังของตัวเกมทั้งสองภาคได้รับการอัปเกรดเป็น เอช ดี เอฟเฟกต์การโจมตีรวมถึงแอนิเมชันแบบ Pixel Art ก็ได้รับการปรับปรุงให้มีชีวิตชีวามากขึ้น เอฟเฟกต์เสียงต่างๆก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เกือบทั้งหมดให้ผู้เล่นได้ดื่มด่ำไปกับโลกแห่งจินตนาการมาพร้อมกับระบบการเซฟเกมอัตโนมัติการเร่งความเร็วในการต่อสู้และฟังก์ชันบันทึกการสนทนา ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ หก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า The Outborn Ghost Reborn เป็นเกมแนว RPG Turn-Based ภาคใหม่ในจักรวาลของ The Outborn Ghost ซึ่งดำเนินเรื่องในไทม์ไลน์อื่น เนื้อเรื่องของเกมในภาคนี้จะเป็นเรื่องราวใหม่ทั้งหมด ที่จะมุ่งเน้นไปที่ The Ghost โดยเฉพาะ ซึ่งจะพาคุณไปยังพื้นที่ใหม่ใน Outborn ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และเป็นครั้งแรกของซีรีส์ที่มีการสร้างความสัมพันธ์กับ Figment และร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตจากนรกภูมิ การต่อสู้จะได้รับการปรับปรุงใหม่ มีหลายอย่างแตกต่างกับเกมต้นฉบับ เช่นการเติม เอส พี การจับคู่ประเภท และระบบอุปกรณ์ที่ปรับปรุงใหม่ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า The Legend of Heroes Trails Through Daybreak ทู เกมแนว action RPG ภาคต่อซึ่งจะเป็นเรื่องราวของสาธารณรัฐคาวาดกับการไขปริศนาของสัตว์ร้ายสีเลือด ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึง มันได้จุดชนวนของความโกลาหลขึ้นอีกครั้ง ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นสปิแกนนามว่าแวนอาร์ไคที่รับหน้าที่สืบคดีค้นหาว่าใครที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรม และเป้าหมายของพวกเขานั้นคืออะไร ระบบการต่อสู้จะเป็นการต่อสู้ตามคำสั่ง โดยจะมีกลไกใหม่ที่สามารถใช้ได้ทั้ง Cross Chain และ X Chain ซึ่งจะมอบคอมโบพลังโจมตีมหาศาลให้กับผู้เล่นเพื่อใช้ในการต่อสู้กับศัตรู ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า Trail in the Sky First Chapter เกม action RPG ฉบับรีเมคซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของซีรีส์ Trails ที่โด่งดัง ซึ่งถูกสร้างมาใหม่ในรูปแบบที่น่าตื่นตาตื่นใจ และก็ยังไม่ลืมที่จะนำความคลาสสิกกลับมาอีกครั้ง โดยภาพที่สวยงามตระการตา เกมเพลย์ที่ปรับแต่งให้เหมาะกับยุคสมัย สร้างการผจญภัยครั้งแรกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เรื่องราวในภาคนี้จะเป็นการเดินทางร่วมกันระหว่างเอสเตลไบและโจชัว ซึ่งเป็นพี่ชายบุญธรรมของเธอ โดยพวกเขานั้นมุ่งมั่นที่จะไต่อันดับในกิลด์รักษาสันติภาพอันโด่งดังของพวกเขามาพร้อมกับกลไกการเล่นที่ทันสมัย เสียงพากย์แบบใหม่ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น งานภาพที่สวยงามได้รับการถ่ายทอดออกมาอย่างมีชีวิตชีวา รายละเอียดสูง คมชัด และสีสันสดใส ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า
Sphere intact.
Xenoblade Chronicles X
We had no choice.
เกมแนว action RPG ที่เป็นเรื่องราวของโลกใน
Channeled all the power we had left to soft land
ปีสองพันห้าสิบสี่โลกนั้นได้ถูกทำลายล้างระหว่างสงครามจากดวงดาวมนุษยชาติกำลัง
But the vast majority were in the lifehold.
เผชิญกับการสูญสิ้น ผู้เล่นจะได้รับบท เป็นสมาชิกขององค์กรเบลด
Are in the lifehold.
ซึ่งมีภารกิจที่จะต้อง
With any luck, they're all still there, in stasis,
ช่วยนำมนุษยชาติกลับมาจากจุดที่ ใกล้การสูญพันธุ์ด้วยความช่วยเหลือของหุ่นยนต์ยักษ์ที่บังคับได้ที่เรียกว่าสเกลตัวเกม
waiting to be rescued.
Definitive Edition เนี่ยได้รับการปรับปรุงทางด้านกราฟิกของเกมต้นฉบับทั้งฉากหลังและโมเดลตัวละคร มีการปรับแต่งชุดตัวละครบางตัว และ ดี แอล ซี ที่เคยวางจำหน่ายก็จะรวมเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วด้วย นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่ๆเข้ามาอีกด้วย แผนที่ในเกมจะเป็นแบบ Open World ให้เราได้ค้นหาสำรวจทั้งพืช สัตว์ และภูมิประเทศที่ แปลกประหลาด
Anytime you need a little extra help,
ของดาวมิราทำการรวบรวมทรัพยากร
give me a call.
ช่วยค้นหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ พร้อมกับการสร้างที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ของมนุษยชาติสร้างทีมของคุณจากตัวละครที่น่าสนใจ ซึ่งจะสามารถปรับแต่งชุดอาวุธและอุปกรณ์ของพวกเขาได้ตลอดเวลา ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า
We're counting on you.
Creature Keeper เป็นเกมแนว RPG Monster Taming หรือก็คือจับสัตว์ประหลาดมาฝึกนั่นเอง ผู้เล่นจะต้องต่อสู้เคียงข้างกับสัตว์ประหลาดคู่หูของคุณในแบบเรียลไทม์ทำการจัดตั้งทีมมอนสเตอร์ที่คุณชื่นชอบ และเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกมัน โดยการทำอาหารแสนอร่อย ประดิษฐ์เครื่องประดับ และรับพลังจาก Pocket Garden สามารถปรับแต่งสไตล์การเล่นของคุณโดยประดิษฐ์อาวุธและเครื่องประดับต่างๆที่มีเอฟเฟกต์พิเศษเฉพาะตัว รวมถึงสามารถประดิษฐ์แฟชั่นต่างๆ เช่นหมวก หน้ากาก และอุปกรณ์เสริมสำหรับสิ่งมีชีวิตของคุณด้วยและตัวเกมยังมีระบบทำฟาร์มเพื่อปลูกส่วนผสมเพิ่มพลังอุปกรณ์และอื่นๆด้วย Pocket Garden ฟาร์มพกพาสุดมหัศจรรย์ของคุณ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมแนว RPG น่าเล่นที่กำลังจะวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ถูกใจเกมไหนกันบ้าง และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีอะไรจะแนะนำหรือติชม คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ด้านล่าง ผมเข้ามาอ่านตลอด แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ